สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ เรื่องราวในโลกของหนังเหมือนเดิมนะครับเล่าสู่ฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนพี่น้องน้องพี่เพื่อนกัน <laughs> ได้หมดเลยนะครับผม ลิเวอร์พูลครับลงสนามอุ่นเครื่องเกมนัดแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในค่ำคืนเดียวกันนะครับมันก็มีประเด็นเพิ่มเติมอัปเดตเกี่ยวกับจอร์แดน เฮนเดอร์สันซึ่งก็น่าจะลุล่วงอย่างที่หลายๆคนคาดการเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เลยเอามารวมกันเลยแล้วกันครับว่าบรรยากาศในเกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่เจอคาร์ลสรูห์เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ประเด็นของจอร์แดน เฮนเดอร์สันรวมถึงฟาบินโญ่ด้วยแล้วหลังจากนี้แผนงานจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับเยอร์เกน คล็อปและลิเวอร์พูลอ้าวไปติดตามกันที่นี่พร้อมๆกันนะครับ หลังจากกลับมาเข้าแคมป์เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลก็บินมาเก็บตัวที่บาเดนวูร์เทมแบร์กนะครับซึ่งมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดแรกเนี่ยในการเจอคาร์ลสรูห์ ผมเชื่อหลายๆคนที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับมันก็จะมีคลิปการฝึกซ้อมอะไรต่างๆนานาเพิ่มเติมมาเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็มาถึงนัดแรกที่หลายๆคนอยากจะดูเหลือเกินครับโดยเฉพาะนักเตะใหม่ทั้งโดมินิกโซโบสไลและก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แหมพูดถึงโซโบแล้วโชว์เสื้อซะหน่อยแล้วกันเนี่ย นี่เสื้อเป็นซีรีส์ใหม่เลยนะฮะทำทรงเป็น oversize ที่หลายๆคนถามถึงนะครับก็เลยเฮ้ยลองดูซะหน่อยด้วยคุณภาพเกรดเสื้อที่มันต้นทุนที่มันสูงขึ้นหน่อยครับแล้วก็ อยากลองดูครับว่าจะได้ใส่เสื้อกันดีๆนะผมก็ใส่ตัวนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนอยากลองดูแล้วกันครับเพราะมีลวดลายอย่าง3แบบทั้งโซโบตัวนี้นะครับมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็มีแม็กลิสเตอร์ด้วยนะครับราคาเดียวครับ790 บาทส่งฟรีนะครับสแกน QR Code สั่งซื้อสั่ง pre-order ได้เลยนะครับที่ยักษ์แลบนะครับ YAKLAB เป็น LINE แอดยักษ์แลบนะครับมีแอดนำหน้าด้วยหรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับกลับมาที่เกมอุ่นเครื่องครับของลิเวอร์พูลนะครับโซโบลงเล่นตัวจริงครับในชุดแรกเลยนะครับแล้วก็เคียงข้างด้วยการปักเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเลยครับเพราะว่าก่อนเกมเนี่ยนะฮะกระแสของจอร์แดน เฮนเดอร์สันมันเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีส่วนร่วมในเกมชุดนี้ จริงๆยังมีอีก 2-3 คนครับที่ไม่ได้มีส่วนร่วมอย่างอาร์ซอนเบเกอร์อย่างจิอาโก้ประมาณนี้ครับแต่ในกลุ่มนั้นน่ะพอทราบครับว่าเรื่องของสภาพร่างกายเรื่องของความฟิตแต่เฮนโดเนี่ยมันก็มีกระแสก่อนที่จะบินมาที่เยอรมันแล้วว่าได้รับความสนใจจาก อัลเอติฟากทีมจากซาอุดิอาระเบียเกมนี้ไม่มีชื่อนะครับ ก็เลยกลายเป็นเทรนต์เนี่ยปักเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็มีโซโบมีบ๊อบบี้คลาร์กข้างหน้าก็จะเป็นซาร่ามีนูนเยสมีลุยส์ดิอาสนะครับ แบ็คขวาเนี่ยเป็นโอกาสของดาวรุ่งอย่างคอนเนอร์แบรดลีย์ครับ แล้วก็มีฟันได้มีโกนาเต้มีร็อบโบผู้รักษาประตูก็เคเรเฮิร์ต แต่เกมแรกครับทุกคนมันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่า ว้าวซ่าอะไรขนาดนั้นแต่ก็มันยังพอมี รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่พอชื่นใจบ้างโอเคขึ้นนำเร็วครับจากเดวิน นูนเยสหลายคนคงคิดคล้ายๆกันนะว่า ไอ้จังหวะหลุดไปช็อตแรกนะมันน่าจะยิงได้เลยนะ แต่ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันดาวินก็เลือกที่จะจ่ายครับจะหักกลับไปที่โมซาลาห์แต่ยังดีครับบอลมันกลับมาหาเขาอะนะครับโดนสกัดแล้วก็ทะลักกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วดาวินก็ยิงประตูเข้าไป จนมาโดนตีเสมอนะครับลาสตินเดอร์โอ้โหยิงอย่างสวยเลยครับเปิดมุมมาแล้ววอลเล่เช็ดคานเข้าไป จบครึ่งแรกแบบนั้นครับหลายคนถามว่าโซโบเป็นไงบ้างครับพี่ การเคลื่อนที่การขยับตัวหรือความเข้าใจเกมในแดนกลางโดยเฉพาะการเชื่อมจากกลางขึ้นมาหน้าเนี่ยผมว่าสบายๆเลยครับ ยังมีอะไรให้ว้าวได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะแต่เกมนัดแรกครับมันก็ประมาณนี้ ซึ่งถ้ามองไปที่เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จเข้าเป้าสำเร็จนะครับ จ่ายบอล46เข้าเป้า44คือดีอยู่แล้วครับ แต่จังหวะจบสุดท้ายเนี่ยมันยังไม่ได้เห็นภาพในการแบบเฮ้ยโอ้โหมี killer pass อะไรขนาดนั้น แต่การมีส่วนร่วม เสาองโอ้โห ได้ลุ้นยาวๆเอางี้ดีกว่า <laughs> ได้ลุ้นยาวๆแน่ๆนะครับ บทบาทของเทรนต์กับมิดฟิลด์ตัวรับก็ทรงๆครับไม่ได้หวือหวาหรืออะไรขนาดนั้นแต่ก็จะมีลูกเปิดลูกสวิตช์สวยๆที่เป็นเครื่องหมายการค้าของเทรนต์นะครับตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับที่เหลือก็ว่ากันไปซาร่า ดีอาร์สหรือแม้กระทั่งแนวรับอย่างโรแบร์ลี่ก็รู้สึกว่ามีจังหวะการ speed ที่ดีมากๆนะครับในช่วงครึ่งแรก ครึ่งหลังเปลี่ยนยกชุดเลยครับ เราได้เห็นพวกทั้งโชต้ากักโปแม็กอลิสเตอร์นะฮะโจโกเมสนะครับหรือซิบิกาส รวมถึงบรรดาเด็กดาวรุ่งคนอื่นครับเจมส์โอคอนเนอร์ เบนโดกที่ลงมาลากเลื้อยมันเหลือเกินแต่ปรากฏว่าเริ่มครึ่งหลังมาแป๊บเดียวครับอ้าวโดนเซบาสเตียนยุงครับแบ็คขวาเติมขึ้นมายิงต้มคาซูพลิกนำ 2-1 คราวนี้ก็เล่นกันไปครับเล่นกันไป คนหนึ่งที่ได้รับคำชื่นชมก็คือเจมส์แม็กคอนเนอร์ครับดาวรุ่งวัย18 ปีครับกองกลางที่ดูมีส่วนร่วมเยอะมากครับทั้งบู๊ทั้งบุญพลังงานเต็มที่อยู่แล้วเป็นตัวหลักของทีมชุด U18 เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับแล้วก็ได้โอกาสในการเรียกตัวเข้ามาเข้าแคมป์ pre-season แล้วลงเล่นในเกมนัดนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับพลังงานบู๊สนุกแน่นอนอีกคนที่ดูหวือหวาก็คือเบนโดงเนี่ยแหละครับมีจังหวะการเลี้ยงผ่านเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงสุดในครึ่งหลังนะครับ แล้วรูปร่างดูสำหรับผมนะผมรู้สึกเฮ้ยมันดูหนาขึ้นแล้วก็จังหวะจากโคนเนี่ยไม่ใช่แบบมุทะลุอย่างเดียวละ ไม่ใช่แต่ใช้ความเร็วเลี้ยงจี้เข้าหาอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีหยุดมีผ่อนมีประสิทธิภาพในการลำเลียงบอลขึ้นไปข้างหน้ามากขึ้นเอางี้ดีกว่า แต่อายุยังน้อยครับ เพิ่ง17ย่าง18ยังมีโอกาสอีกนานเลยนะครับรอรุ้นว่าจะอยู่ใน list ของเยนคล็อปหรือเปล่า ส่วนอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ครับ คนที่ออกมาชมคือดิโก้โชตาครับโชตาเป็นคนยิง2ประตู ในช่วงท้ายเกมครับเป็น2ประตูชัยที่ลิเวอร์พูลนั้นแซงมาชนะ 4-2 หลังจากที่โคดี้กัปโปนั้นตีเสมอได้ในนาทีที่69เป็น 2-2 นะครับ โชต้าบอกว่าการเล่นแล้วมีมิดฟิลด์แบบนี้อยู่ข้างหลังแบบอาหารอันโอชาเลยครับคือประมาณว่าเขาก็จะได้รับเสิร์ฟ ลูกจ่ายที่มันทะลุ15หลา20หลาจากกลางทะลุเข้าไปกรอบเขตโทษแบบนี้ อยู่เรื่อยๆแล้วเขาชอบมากๆครับกับการที่มีกองกลางอย่างแม็กลิสเตอร์ยืนอยู่ข้างหลัง เกมนี้โชต้ายิง2ประตูแม็กลิสเตอร์ทำได้1 assist นะครับกักโปก็ตามมาตรฐานครับจังหวะพลิกตัวแล้วหมุนมายิงตีเสมอ 2-2 ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนั่นคือภาพรวมๆครับของเกมแรก ชนะคาซู 4-2 มี หลากหลายจุดที่น่าสนใจที่น่าชื่นชมแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นว่า มันปะติดปะต่อกันอย่าง 100% ทันทีเพราะมันเป็นแค่เกมแรกครับ แต่เรื่องราวในระหว่างการแข่งขันนั่นแหละครับเวลาคาบเกี่ยวกันพอไม่มีชื่อของเฮนโดอยู่ในเกมนัดนี้ทุกคนก็ เริ่มรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันผมเชื่อแบบนั้น จนกระทั่งมีการประกาศจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นั่นแหละครับแล้วก็รวมถึงคนข่าวสายของคนอื่นๆอย่างพอล จอยส์โดมินิก ลินส์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นน้ำหนักที่น่าเชื่อถือได้เลยอย่างพอล จอยส์นี่คือแบบ สายตรงเลยนะครับ ก็รายงาน ว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับอัลเอติฟานั้นเสร็จสิ้นแล้ว ค่าตัวขยับไปที่12ล้านปอนด์การันตีครับแล้วก็บวก add-on เพิ่มเติมเงื่อนไขเพิ่มเติมในอนาคตเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแล้วแต่เงื่อนไขเขา ส่วนค่าเหนื่อยที่ตอนแรกแบบโอ้โหเป็นตัวเลขแบบ 700,000 ปอนด์ต่อ week อะไรประมาณนั้นสุดท้ายเนี่ย มันลดเหลือประมาณ 350,000 ปอนด์ต่อ week หลังจากที่หักภาษีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะ ตัวเลขโดยรวมที่เอติฟักจ่าย ให้กับเฮนเดอร์สันอาจจะนู่นแหละครับ 400,000 กว่าๆอะไรประมาณนั้นซึ่งก็ถือว่าลดลงจากกระแสตอนแรกเซ็นสัญญา3ปี ประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับ หลายฝ่ายก็เริ่มถกเถียงโอ้โหเหมือนลดค่าเหนื่อยตัวเองเพื่อให้เอติฟักจะได้มีงบประมาณในการมาจ่ายค่าตัวให้ลิเวอร์พูลหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแต่สุดแล้วแต่ครับ เพราะทุกสิ่งอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ และผมก็ไม่ได้รู้สึก โกรธเกลียดหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นครับ การเดินทางของจอร์แดน เฮนเดอร์สันมันมีแต่ความมหัศจรรย์มากๆครับและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมแบบ respect มากๆอยู่กับลิเวอร์พูลมา12 ปี เริ่มต้นจากเป็นดาวรุ่งที่ถูกคาดหวัง จนเกือบถูกคัดออกด้วยซ้ำในยุคของโรเจอร์สแต่ละคนน่าจะจำกันได้ดีอยู่ กับดีลที่โรเจอร์อยากได้คลินเดมซี่ของฟูลแลมและจะเอาเฮนโดไปเป็นตัวแถมนั่นแหละครับ ร้องห่มร้องไห้บอกไม่ไปครับ จะขอสู้ต่อจะอยู่ต่อ จะเอาชนะใจให้ได้ แล้วมันก็ค่อยๆมานั่นแหละครับ หรือแม้กระทั่งตอนได้รับปลอกแขนกัปตันทีมต่อจากสตีเวนเจอราร์ด ก็เต็มไปด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์ครับแต่สุดท้ายก็เฮนโดเนี่ยแหละครับที่เป็นกัปตันทีมชูถ้วยแชมป์6รายการ น้อยคนมากครับที่จะทำได้ เพียงแต่ประสิทธิภาพใน ปี 2 ปีหลัง เราก็ต้องยอมรับว่าบนวัย 33 ปีเฮนเดอร์สันอาจจะไม่ได้ โดดเด่นเหมือนในช่วงที่ peak ๆเพราะฉะนั้นมันก็โอเคครับ อาจจะมาแบบว่าปัจจุบันทันด่วนหน่อย ผมเชื่อว่าไม่ได้อยู่ในแผนของเยนคล็อป ที่จะต้องสูญเสียกัปตันทีมอย่างเฮนเดอร์สัน ส่วนรองกัปตันทีมอย่างเจมส์มิลเนอร์ก็อำลาทีมไปแล้ว มันเหมือนกับว่าสูญเสียผู้นำ2คนแรกไปพร้อมๆกัน ในช่วงตลาดเดียว มันคงไม่มีใคร คิดให้เป็นแบบนั้นแน่ๆครับแต่มันเกิดขึ้นครับมันเกิดขึ้นจริงๆเช่นเดียวกับฟาบินโญ่ครับ ผมก็มั่นใจว่าคล็อปไม่ได้คิดอยากจะปล่อยฟาบินโญ่แน่ๆรวมถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันด้วยแต่พอ มันมีข้อเสนอรุกคืบเข้ามาแล้วมันก็จริงจังนะครับตัวของนักเตะเองก็ยินดีที่จะย้าย มันก็ไม่สามารถจะไปเหนี่ยวรั้งอะไรกันได้แต่ที่แน่ๆนะครับถ้าเรามองในงบประมาณที่มันเป็นขาเข้าเข้ามาหลังจากนี้รอ เรื่องของขั้นตอนเอกสารแล้วก็เซ็นสัญญาเป็นทางการทั้งสองคนทั้งฟาบินโญ่ และเฮนเดอร์สันนะครับฟาบินโญ่ไปอัลอิติฮัดนะครับเฮนเดอร์สันไปอัลอิติฟัก เบ็ดเสร็จครับ2คนลิเวอร์พูลจะได้งบประมาณเพิ่มเติมมา52ล้านปอนด์ ซึ่งก็พอจะเอาไปเล่นแร่แปรธาตุได้ คราวนี้แหละครับมันจะเป็นช่วงเวลาของการลงตลาดที่ สนุกสนานแน่ๆมันมีหลายชื่อเยอะแยะมากมายครับที่พัวพันกันอยู่ในบนหน้าสื่อ โรเมโอลาเวียอันนี้มีแน่ๆครับ หรือไล่ไปถึงชิคดูคูเร่ของคริสตัลพาเลสที่เริ่มมีกระแสมากขึ้น หรือมองไปถึงโซฟิยานอัมราบัต ของฟิออเรนติน่า เอาแค่นึกออกตอนนี้นะครับเพราะมันเยอะมาก แต่ที่แน่ๆครับลิเวอร์พูลจะลงตลาดอีกครั้งครับ มันควรจะต้องเป็นสัก2คนเข้ามาแทนที่ครับ1คือ ตัวหลักชุดใหญ่ที่เล่นได้เลย2คือดาวรุ่งที่มีแววและพร้อมจะลงเล่นในทีมชุดใหญ่ด้วย ซึ่งถามว่ายากไหมยากครับกับช่วงเวลาตรงนี้แต่เมื่อมีงบประมาณเข้ามาเล่นแร่แปรธาตุอันนี้ต้องดูทีมหลังบ้านและ ทั้งเยนคล็อปหรือแม้กระทั่งยองชมาเคอร์ในฐานะการเป็นผู้อำนวยการ ซึ่งหลังจบเกมนักข่าวก็ถามครับว่า ประเด็นของเฮนโดกับฟาบินโญ่เนี่ย คล็อปก็ยังประมาณว่ายังไม่สามารถยืนยันอะไรได้หรอกครับเราจะไม่คุยกันเรื่องนี้จนกว่าทุกอย่างมันจะเสร็จสิ้น ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการยืนยันโดยไม่ยืนยันนะครับนั่นหมายความว่ามันมีการเจรจาพูดคุยกันจริงๆแล้วก็ถ้าเป็นไปตามข่าวคือทุกอย่างมันเสร็จสิ้นหมดแล้วแต่ตอนนี้ขั้นตอนเราแค่ให้มันปิดดีลอย่างสมบูรณ์แบบก็ค่อยมาว่ากันแต่สิ่งหนึ่งที่คล็อปบอกก็คือทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของผมเอง ผมเคารพนักเตะ คืออารมณ์ประมาณว่าได้คุยกันแล้วครับ คุยกันเรียบร้อยแล้วถ้านักเตะต้องการแบบไหนเขาพร้อมที่จะรับฟัง และถ้ามันจะเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยความสบายใจ กับทุกฝ่ายเขาก็โอเคครับไม่มีปัญหาที่เหลือก็ เดินหน้าลุยตลาดต่อ ขอเถอะกองกลางสัก2คนนะครับเอามาช่วย support หน่อยแล้วกันนะครับ อยากได้ใครเอางี้ดีกว่าลองใส่ชื่อเข้ามาว่าอยากได้กองกลางตัวใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยอยากให้เป็นใครกองกลางตัวรับก็ได้ถ้าเราแบบเอาสเปคไปเลยนะกองกลางตัวรับคนใหม่ของลิเวอร์พูลอยากให้ซื้อใคร คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับส่วนที่ซื้อมาแล้ว เสื้อของโซโบฝากไว้อีกรอบนึงนะครับเข้าไปที่แลนยักษ์แลบได้เลยนะครับ YAKLAB สแกน QR Code ได้เลยครับเป็นเสื้อทรงใหม่ Oversize นะครับเขาเรียกว่าเป็น Heavy Cotton Com เบอร์ 20 ทรงแบบไม่มีย้วยผมลองแล้วผมใส่มาเนี่ยประมาณสัปดาห์2สัปดาห์แล้วเพราะอยากลองซักดูว่าเฮ้ยมันจะย้วยหรือเปล่ามันจะลดคุณภาพอะไรหรือเปล่าเพราะว่าโอเคครับดีเลยครับไปเจอร้านใหม่มาแล้ว happy มากก็เลยสั่งทำแล้วก็เลยอยากให้ทุกคนลองใส่ดูแล้วกันนะครับเข้าไปที่ยักษ์แลบได้เลยนะครับขอบคุณล่วงหน้า มากๆขอบคุณจากใจจริงครับและเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ